ที่แกทำตามใจตัวเองมากเกินไปละ แกคิดจะมาจะไปทำอะไรกับใครแบบนี้ก็ได้หรอ วันก่อนแกยังบอกแกไม่รักเราอยู่เลยอะแล้วอยู่ๆแกก็บอกว่าอยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วนี่แกไปพูดกับบะหมี่ยังไงอะแกคิดถึงความรู้สึกของคนที่เป็นฝ่ายวิ่งตามแกบ้างดิ
วันนั้นที่เราบอกเลิกแก เพราะเราเสียใจอะ แต่แกรักคนอื่นมากกว่าเรา เราก็เลยประชด ว่าเราไม่รักแกแล้ว แต่เรารู้สึกสงสารแกด้วยอะ เพราะปัญหาที่แกอยากให้เราแก้ เราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะแก้ได้หรือเปล่า แล้วพอมีคนหนึ่งเข้ามา ทำให้แกรู้สึก happy มากกว่าอยู่กับเรา เราก็รู้สึกว่า แกจะ happy มากกว่าอยู่กับเรา แต่ตอนนี้เรารู้ตัวแล้วนะ